พากัน เดินเท้าย่างขึ้นไปเฮือนลุงจันทร์บัดนี้อัดประตูนี่เด้อ ไป เด้ อย่างขึ้นไปสู่ลุงจันทร์ก่อนป้าลุงเลยเนาะไปส่งทางป้ากับลุงแล้วก็ ไปเยี่ยมพ่อ โหวินเนอร์ วินเนอร์กลับมาอีกแล้ววินเนอร์นี่ กลับมาหับบ่ โอ้ย ขึ้นมาขึ้นมา ลุงมาป้าแล้ววินเนอร์เอ้ย นอนดึกเมื่อคืนนี่เพิ่นกับป้าลุงไอ้เนาะมัวแต่ดิ้นกับลุงกับป้า ไผลงแล้วบ่จะลืมเด้อเครื่องของเอาบ่ได้บ่ป้าเอ้ย
เอาหมดแล้ว
ตัว นี้ใส่ใหญ่กว่า ลืมไปว่าตัวตัวอ้วน
อ่า เมื่อป้าเด้อเด้อบัดนี้เด้อ
อ่า
เออ
<laughs>
สู่เวียกสู่งาน
มาแล้วแม่วินมาแล้วป้า
ป้าเมื่อยแล้วลูก
มาเยี่ยม
บ๊ายบาย
ไปเดินทางปลอดภัย
โชคดีโชคดี
ค่อยไปค่อยมาเด้อ
มาแล้ว
เลย โชคดี ไป เปิดคลิปเปิดภาพออกมาตอนเช้าๆไม่ได้พาลุงไงเนาะ พากัน เดินเท้าย่างขึ้นไปเฮือนลุงจันทร์บัดนี้อัดประตูนี่เด้อ ไป เด้ อย่างขึ้นไปสู่ลุงจันทร์ก่อนป้าลุงเลยเนาะไปส่งทางป้ากับลุงแล้วก็ ไปเยี่ยมพ่อแขกเลยมาพุ่นเลยป้าลุงเลยเนาะ อ้าวสบายดีเด้อป้าลุงเลยเนาะสบายดีและสวัสดีป้าลุง เอฟ ซี กันเด้อสุขุสุขคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่น้องนิวอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเลย ใส่กระเป๋าแม่นะมาได้ไหม ไปซะไปพุ่นละ
ไปลูก นี่
เห็นยังนางอยู่ยังน่ะ อึบอึบโอ้ใบบ่ฮอดหน้านางเสมื่อยเลย
เจ็บเหี่ยวเลย
ขายบ่หรือซื้อเนี่ย
ใช่
เออไปขายลำไยเหรอ
ขายตะกี้เพราะว่าอีเนื้อยังเงินสิบพันนี่น่ะ
เออยาหลอกตังแลกเอา <laughs> ดีกว่าไม่ได้ เออ ดีกว่าไม่ได้นะ ให้มีตุ้ยเพิ่นขี่รถ ขึ้นก่อนไปลุงไอ้เนาะให้พองนิ้วเพิ่นไปส่ง เฮาก็ย่างขึ้นบาดนี้ เต็มรถ ดีแต่ฝนบ่ตกมื้อนี้เนาะ ใครเนี่ยแต่ว่าฝนบ่ตก ฝนตกลิ้นคือแต่เก่านั้น โอ้ยพอแห้งแล้ว นั่งกระบะหลัง ขนาดเราผู้เดียวก็ยังอยากฆ่าเลยจี้เอ้ย โตอยากขึ้นน้ำเท้าอยู่ <laughs> ไอ้นางไอ้นางพญาเพิ่นลูกไผ่เพิ่นซื้อให้
ทางดี
ทางใหม่
เวทั่วนี่เนาะอ้อมไหมยันเดิน
แม่ บัดยามฝนตกนะมื่นคืออย่างนี่
ยันน้ำไหลก็พุ่นเลยเนี่ย
มื่นบอกหมอนิวว่าอย่ามาไอ้นิวเอ้ยน้ำเลิกๆเลยสิเด้
หน่วยเจอนี่อันตรายเลยนี่
มองนี่นะมองหิมเด้อครับ
เอาดู
ฝนจกเด้
ตกมันเนาะ
ฝนจกแต่มองหิมทั้งกลางคนบ่ทันได้จก
ฝนตกนี่บุบลงไปเลยเจอลงไปเลยเลยนี่
เลย
ไม่ได้เลย
นิวไปน้ำป่าเลยนิว ไปน้ำป่ากับลุงเลยแล้วหมอนิว อ่าพูดแล้ว เราชวนไปเช็ดขี้มาแล้วว่ะอยู่ <laughs> เช็ดขี้มาแล้วนิวเหรอ
ป้าไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไปไปไป จันทาแล้วนี่เพิ่นไปส่งน้องเซอร์เลยปะลุงกับน้องเซอร์กับของเฮียน
คือเดี๋ยวว่าสปีดแล้ว
เราได้เดี๋ยวบ่นิวกินนี่
ป้าเบียร์
เอองามเลยสบายดีปะลุงเนี่ย
หายแล้วนี่ไปหายแล้วเนี่ย
สบายดีป่าล
โดู
ก
ยท่านได้บ่สุบตีนกินแม่ตุ้ยนะ
ยัง
ไปเอาให้นั่นเลยลูก
เฮ้ยของน้องนั่นเด้อ
หายไม่ตุ้ยไม่จะกินไหม
อ้าวจ้ะ อ้าวจ้ะโอ้ระวังมือเด้อ เปื่อนขนาดพี่น้องไอ้รถเพิ่นมาตลาดนัดเนาะ
ได้แล้วก็โทนชุดก็ได้ ตอนนี้ธรรมดาเอาขายแล้วก็สี่แสนแล้วนี่
พากันไปใช้
สี่แสนก็
ไปไปตลาด ย่างขึ้นไปสู้รถเพิ่นก่อน หมื่นได้นางเอ้ย เก็บแม่เท่าเก็บแม่เก็บแม่ ไปไป พูดแล้ว กำลังเสียนนั่นน้อยหนึ่งกินนี่ไปเนี่ย อ่ะลุยขี้ตมอีกแล้วป้าลุงเอ้ย ผู้วินเนอร์ วินเนอร์กลับมาอีกแล้ววินเนอร์นี่ กลับมาหับบ่ โอ้ย เนี่ยมาอีกก็ไม่ได้เนาะพี่เนาะ ขี้ตมคัก
ไว้ไว้ไว้
อึบอึบอึบเร็วๆรถจะออกแล้ว จะออกแล้ววินเนอร์
ออกแล้วรถพี่เนยออกแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา
ไป
ลุงมาป้าแล้ววินเนอร์เอ้ย
ไปบินได้
นอนดึกเมื่อคืนนี่เพิ่นกับป้าลุงไอ้เนาะมัวแต่ดิ้นกับลุงกับป้า ฮึบฮึบ ฮึบ ไอ้ลุงไปแล้วบ่
เอาไปหน้า
อึบอึบ โอ้ถนนหนทางพี่น้องเอ้ย วินเด้อขับดีๆเด้อวิน ขับดีๆเด้อ เอ๊ะหมื่นได้บ่เดียวโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ เอาไอ้ตา
ลงมา
ลงมาลงมา
เอ๊ะ
สบายดีป่ะลุงไหนลูก
สวัสดีปะลุงก่อน
สบายดีป่ะลุงไหน
สวัสดี
สบายดี ไปแพงลุงในไว้บุ้งไปป้าเขาได้นะ
เอา ไป ครับ
เอาไอ้เด้ออันว่าอัน อันขอทางไว้ล่ะ
วินอยู่น้ำพ่อนะวินวินบ่ไหวนะวิน
พี่ สมาชิกเพิ่นกะเต็มหน้ารถมื้อนี้ <laughs> อันนี้แค่จุ่มแรกได้นี่นะยังสิไปฮับมาลำเลาะทางอีกก็ไม่ง่ายวะ
ยังไม่บ่
<coughs> นอวิน
วินบริญาตลุงว่าวินน่ะ บ่ โอ้ย
ไหวตาคือผู้ชายสุดนักเรียนมานี่
บ่ได้ใส่จ้ะสบายดี
สบายดีไหวตา
สบายดีแม่นี่อะไรลูก
สบายดี
ว่าขนมข้าวปาก
<laughs>
บ่ได้ใส่เท่าอันนั้นพุ่นแหละถ้าฮอดเดือน
สุดไฟว่าซื้อให้รอแท้นี่
เก้าพุ่นแหละจังใส่ถ้าเปิดเทอมพุ่นแหละเนาะ
อะ บ่แม่นแล้วเนาะสุดตัวนี้บ่แม่นเนาะ
ฮะ
บ่แม่นเขาซื้อให้ตัวนี้
อันนี้แหละ
อันนี้บ่เออบ่คิดว่าสีครีมไหม สีขาวหน่อยตา
จักสิได้เจ้าของเพิ่นก็ตื้อแต่บ่ได้ได้
อ่านความผุนผ้าเอาเด้ดิ ไปไปไป ไปเบิ่งงัวท่ะ
เดี๋ยวไปเอาเด้อ
โอ้ยสบายดี
เอาหน้าก่อน
ไปเผาหน้าท่ะทางขบุญกันเลย ตื่นนะบ่สวรรค์บ่ <laughs> ตาจะดาวสวรรค์บ่หรอบ่ <laughs> ไปมหลังดิ ยังบ่ตื่นยังบ่นั่นบ่น้องเซอยังบ่อาบน้ำบ่
จักเด้บ่ได้เอิ้น
<laughs> เฮ็ดบูดได้วินนี่ โอ้วิน ไปน้ำลุงสบอกตู้แน่บอกตู้เพื่อนแน่ บอกตู้เพื่อนแน่ลูก ไปน้ำลุง
ท่านพ่อไปหาบ่แค่บ่เออนะว่าเออ
วิน วิน
เพิ่นว่าเพื่อนคือ
ไปหาพ่อแขกบ่ลูก
มาให้
ไปหาพ่อแขกบ่
ล้างในป่าเบิ่ง
เพื่อนบ่
เพื่อนจ้อยน่ะผัวเด้อเพิ่นว่า
ฮะ เพื่อนเหรอเออ
เออบอกพี่น้อง
ไปล้างปากก่อนปะ
เพิ่นบ่ได้ไป
เอ้าเอ้า
ได้ว่า จ้อยมื้อนั้นแล้ว บอกเพิ่นนี่เด้อเพื่อนจ้อยน่ะผัวแล้ว
ใส่ โอ้ลุงจะไปพระแล้ว
ให้เราหาผู้ใหม่เด้อ
ลุงจะไปพระแล้วอ่ะแพงแม่นะก็ แพงแม่ในบาทหนึง เพื่อนแท้อันนี้ วินสิไปไสบอกป้าลุงในวินสิไปไส
แค่
แขกเอ้ป้าลุงไอ้วินสิไปแขกเด้อจ้ะ บอก บอกป้าลุงดูไปไส แขกวินสิไปหาแขกบ่
เนาะมันเป็น
บ่
เนาะ
คิดฮอดบ่
ของบอน
คิดฮอดแขกบ่ หือ อืมวินสิไปหาแขกเด้อป้าลุงจ้ะ บ่ได้ไปแต่โดนแล้ว โดย โดยแม่บอกไอ้ตาเนี่ย บอกไอ้ตาเนี่ยวินสิไปสายบอกไอ้ตาดู
อาต้าบ่ไปน้ำบ่ตา
พุ่นสิเหรอ
บ่ไปหาบ่แขกน้ำบ่
บอกไอ้บอกบอกไอ้ตาดูวินสิไปสายไอ้ตาถามนะ
เรียนเก่งกันเด้อ
เนอะ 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 เอ้าบ่ต้องถามว่ะไอ้ตาว่ะไปบ่ไปโรงเรียนไอ้ตาไปบ่ ไปบ่อ่ะสบายดีป่ะลุงนี่สบายดีสบายดี สบายดีป้าลุง
เป็นยังคิวนะเป็นยังคิว
จักมันยังบาดเพิ่น นม ฮ่าฮ่าเอาพี่เอาพี่มาไอ้ตาพี่มาไหมไอ้ตาจะไปโรงแรมแล้ว หาไปพร้อมกันตี้ตา มื้อนี้วันพฤหัสบ่ใส่บ่ใส่ชุดนักเรียนบ่มื้อนี้น่ะ
บ่อยู่บ่ได้ใช่ห้องเดือนเก้าโพน
โอ
เปิดเทอมโพ้น
เอ้าเฮ็ดได้บัดนี้ เฮ็ดได้แม่บัดนี้ ตอนแม่บ่เปิดแม่พักคลิปนะมีแต่สบายดี
สบายดีได้ไหม
สบายดีดู
เฮ็ดเป็นบ่
สบายด
อายยังอันนี้สิอายยังอ่ะ
ี
เราไปแจ็คอยู่โนวิน
สบายดีน่ะเงียงไปได้ <laughs> น้อยตาเนาะ ไอ้ตามื้อนี้วันหยังไอ้ตา
มันผาฮัด
ภาษาอังกฤษได้สะ
ตู้ตู้
ภาษาอังกฤษ
มาเด้
ภาษาอังกฤษวันหยังก
ยายน่ะเข้ามาบ้านเด้
็
พ่ออยู่เฮือนใช่ดุ
เปิดอยู่ใช่เปิดโอ้บ่โทรหาพ่อ
นี่ได้อยู่เพิ่นนั่นเฮ็ด
ตัดภาพมาบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมาส่ง ลุงซิดป้าแมวบาดนี้หลังจากเยี่ยมเพื่อเอาแขกแล้ว อืบ ขึ้นฟ้าขึ้นฝนเนาะ
ขึ้นแล้วเพิ่นบ่ให้ถ่าย
อืม อืม ไป
เออจัก
บอกให้ละอันนั้นไม่ตุ้ยไม่ได้ลงไปแล้ว
ใช่น้อยโพด เอา
ให้ลงแล้วบ่อย่าลืมเด้อเครื่องของเอาบ่ได้บ่ป้าเอ้ย
เครื่องก่อนตัวนึง
เอาหมดแล้ว
ตัวนึง ตัวนี้ใช่ใหญ่กว่า ลืมไปว่าตัวตัวอ้วน
บายเลย
ใช้เบิดแล้วบ่
ไปแต่เมื่อป้าได้
ว่าโชคดีเลยบอกป้าเลยบอกป้าบอกลุงเลย
เบิดแล้วบ่อันเข้าของเบิดเลย
โอ้ย
โอ้ยมันก็สบายได้สำนี่เนาะ
จะเอาลายเอาไปยังมา
มันสิยากติ
เออ
เออ
บ่มี
ข่าวเดียว
ค่ารถค่าล่างส่งทำได้นี่
เป็นยัง
คือเสียงยืนเลย <laughs> คือเสียงชียืน
คิดว่าสิขอค่า
ในอะไรเรากันเลย
คิดว่าสิขอค่ารถนำทำได้นี่ฮะ
อ่ามึงเนี่ยอาจารย์อยู่บ้านยังจะขอค่ารถอีกได้นี่
เนาะ เออ ไปสะพูดแล้วไปไป ลาเมียบ่
บอกมันตุ้ยนะแม่ พี่มากนี่บอกมันตุ้ย
อ่า
เมื่อป้าเด้อเด้อวันนี้เด้อ
อ่า
เออ
<laughs>
สู่เวียกสู่งาน
มาเด้อนี่วินมาเลยป้า
ป้าเมื่อยแล้วลูก
มาเยี่ยม
บ๊ายบาย
แป๊บเดียวพี่น้องเลยเนาะ
เอ้ยบ๊ายบาย
เบิดเวลาเวลาจาก
ลานก็พอดีลานติด
เก่า
มาก็ได้
สู่เวียกสู่งานฝาก
พอดีวินเนอร์ติดจี้จี้อยู่
น้องซ้ายนี่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อยู่ถนนราชพฤกษ์
อืม
ด้วยดำด้วยเออเราจัดนะลุงบอกแล้ว
ฮะ
อืม ทางความลุงเลยลูกเลย
ความแล้ว
อ่า
ป้าเป็นพาไปเรื่อง
เมื่อแล้ว
เดี๋ยวป้าเพิ่นมาเยี่ยมคือกัน
<laughs>
อืมบอกคิดยังคิดเด้อจะไปหา
อ่า
ทางปลอดภัย
ขอบใจป้าขอบใจลุงแน่ลูกลุงให้
ไป
เมื่อป้าแต่เด้อ
ไป
มาเดินทางปลอดภัย
โชคดีโชคดี
ค่อยไปค่อยมาเด้อ
มาแล้ว
เลย โชคด
ไปแหละได้
ี ไป ให้ไปส่งเด้อหมอนะ
ไปไป
อ้ายไปส่ง วินเนอร์ให้นะ
ครับ
พากันนั่งอยู่ว่าตากแดดแล้วอยู่เด้อทั้งนี้ทั้งนี้สิชุกแล้วกันจ้องเอาบ่มีครับ บ่มีจ้องติ มีบ่
พ่อน่ะ
อืมเอาสินมามาในลูกล่ะสินสินป้าใส่กินนี่
พ่อได้แม่
แดดจ้ำ เออจังหน่อยกับลุงมาลุงไปส่งลุงเขาเดียว
โอ้แฉบลังก็แล้ว
ตาจังหน่อยหน่อย
เอาเอา
อึ๊บ
เอาเอาเชื่อเอาคกเอา
เออ เป็นฮ้อนเฮ้อ
ไปตุ้ย เฮ้ย มีน้ำบ่
เอาเอา เอา
เฮ้ยเฮ้ย น้
น้ำบ่มีท่านซื้อได้ไปซื้อเอ้า
น้ำหยังน้ำกินนะ
อืม
เอาของไอ้ไม่ได้นะของเขาอีมี่ได้
น้ำเย็นเย็นๆนะ
น้ำมีน้ำบ่มีไอ้ลูก
จะเบิดได้จ้ะ
น้ำเย็นเย็น
เออเย็นใช้มีด้วย
มามีกูกินนี่ หอม
วินบ๊ายบายลุงจี้ให้ลูก
บ๊ายบายไหม
อยากแต่แม่ไปลุงจี้แม่แม่
แม่แม่
มาพอดีไม่ตุ้ยคิดฮอดเนาะไม่ตุ้ยเนาะสบายดีป้าลุงแน่
สบายดี
เลย
ฮอดแล้วฮอดกันจ้าไปหาเงินหาคำ
คิดฮอดอันแน่
โอเคกับขี้ฮอดกับมายามมันนั่นคือการไปหาเงินได้แล้วเพิ่นกับมา
เลย อยากคิดฮอดก็มาไหมพี่น้องเอ้ยเนาะมาพอดีคิดฮอดกันพอดีวินเนอร์ก็พอดีติดลุง ลุงมาฮอดก็ติดคือนี่จนดึกเพื่อเพิ่นสินอนดิ่งนำกัน
อายุเพิ่นโทรมาใส่กันเรื่อย
อืมเพิ่นจื้อเด้
โอเคแล้วบ่อันคำบ่มาก็บ่เห็น
เพิ่นจื้อลุงโทรมาดิ่นเรื่อย มาก็ให้ลุงอุ้มดูได้เรากะ
เอาป้าบ่
อยู่นำป้าบ่เนอะน่ะ เป็นลูกป้าบ่
ไปดูป้าบ่
ฮะ
งาน ให้เจอได้จ้ะ
วินสิเป็นลูกป้าบ่
เห็นบ่ลูกป้า ป้าเห็นบ่
ฮ้อนทั้งนอกฮ้อนบ่ ทั้งนอกแล้วฮ้อนไว้เลย ทั้งนอกฮ้อนแล้ว
ตอนนี้จ้ะ
มีแห้งอยู่บ่มื้อนี้มีแห้งอยู่บ่มาเห็นผัว
ไปมาบัดนี้พี่น้อง
โอ้มีแห้งน้ำจิตน้ำใจนะว่ามันมีพยาธิโรคาพุ่นแหละ มีแห้งลูกก็เห็นเบิดทุกคน
อ่า
ผัวก็เห็นถามเราอยู่เจ้าขี้ฮอดบ่อยู่บ่ว่ะ
อ่าระวังเด้อบัดนี้
เอาก็ขี้ฮอดแล้วเราอ่ะ
อ่ามีแห้งเอายาวมาเฮ็ดของกินถ่าแล้วบัดนี้
อืมเจ้าก็เจ้าก็ขี้ฮอดอยู่บ่บอกก็สิถามถึงเจ้าว่า
เอ้
เจ้าก็ขี้ฮอดข่อยบ่อ้าวก็ขี้ฮอดนั่นแล้วเราอ่ะ
ยเนาะไปสั่งถามแล้วว่าเราก็กินฮอดแล้วเราก็ได้
ลูกเมียเนาะ
ข่อยน่ะมีแต่ให้ชุมข่อยนั่นว่ะข่อยก็อีนิ้วน่ะฝนตกน่ะมีแต่ให้ว่ะ
อืม อืม
ออมเราน่ะ
ฝนตกมีแต่ให้
เออ
ตก
กี่ฮอดเรา
มีแต่ให้
มีแต่ให้
บ้านไปหน้า
เออต้นเฮ็ดมันพัดเออเราว่ะอันยังบ่ได้บอกเพิ่นว่าอันพ่อน้องนิวเฮ็ดนาปีนี้นั่นเช็คงามจำไหนจำไหนยังบ่ได้บอกให้เราพังตัวนี้นั่น
นั่งถ่ายที่มา อืมถ้าเบิ่งผลผลิตของเราพุ่นนั่นน่ะ
อืม
งามอยู่ได้ปีนี้แถวทางกลางก็บ่ค่อยมีงาน
ได้ยังฝากเรากับเขาวกับน้ำ
กับข้าวให้เรามานี่บ่มีปิ้งไก่ หลายอย่างอยู่ตำหัวจังไข่ตำหัวข่า แล้วก็มีต้มหมากดอกเด็บไม้ มีกบ เพิ่นมีนม
เด้อฉันน่ะกินอยู่หน้าเนาะ
ต้มพัด
เบิดแล้วอยู่นะไปก็ได้มา
เออ ต้มพัดมาให้มานี่น่ะ
นี่แล้ว
กุ้งใหญ่ ให้เพิ่นน่ะ
อ่า
หลายแนวได้กินอยู่เขาไปปันกันกินเราอ่ะ
แบ่งกันกินแล้ว
แบ่งกันกินเพิ่นน่ะ
บัดเพิ่นบัดโตเนาะบัดเฮามันอยู่นำกันหลายคน
อืม ที่ว่า เพื่อเช้าจะได้เมื่อหาข่อยนั่นจุบและรถคันหนึ่งเนาะว่าแม่นเราอ่ะ แม่นแหละเราอ่ะ เพื่อจะได้เมื่อฮอดข่อยนั่นรถจุบรถคันหนึ่งได้เนาะ แม่นเราอ่ะคุณแหละเราอ่ะ เป็นยังไม่ได้ฉีดชวนเราอ่ะ
เลยก็ได้เมื่อ
อืม
วินเนอร์อย่าดื้อเด้อลูกเด้อ ดื้อเด้อ
หากินข้าวกินน้ำก่อนว่า พาเพิ่นมาเยี่ยมมายามกันนี่ก็ บ่แลว่านี่พี่น้องเอ้ย ทางเบิ่งคลิปหน้าบ่ได้ได้มาใหม่
มานะแม่บ่ลูก แม่บ่
คิดละเทื่อเนาะ มาคุมื้อก็บ่ไหวพี่น้องเอ้ยมันไกล
เดินทางกลับไปได้พี่น้องเลยผู้ข้างหลังก็เต็มกระบะอยู่
ยังมีเงินกินไว้นะ
ฮ้อนแดด หน้ายุ่งหน้ายองอยู่
นะ นะ
หมู่ก็อยู่แล้วกับทางหลังพู
ว่ากัน ไปมา
ใส่ไว้นิ้วเลย
ผู้ป่วยต่อก่อนป่านนี้พี่น้องเอ้ย
ไอ้นิวพากันนอนน้องบ่
ไม่ได้นะสิได้นอนลอยกันเมื่อรถอยู่บ่ทางหลังปึ๊บพี่น้อง
นอน นอน นอนไอ้นิวพากันนอนกับเสี่ยวเพิ่น
เนาะ เนาะ พบกันคลิปหน้าเด้อ
นี่แต่ว่าบ่ค่อยแดดแห้งปานใดพี่น้องเอ้ย
แม่พี่น้อง
ไป
บดแดดแดดอยู่เนาะ
ไปเด้อพี่เด้อโดย
สบายดี
บอกก็น้อยอยู่
น่าเอ้ยดื้อเด้อลูกเด้อ อยู่น้ำป้าบ่นะบ่เป็นลูกป้าบ่
ลูกป้าละ
ลูกป้าเด้เน่อนี่
ตบมือ
วิน
ติดกับ
วิน
กินได้
เป็นลูกป้าบ่
บ๊ายบายบ๊ายบายละ
บาย
ชมซีชมซี
อ่ะไปซะบัดนี้พี่น้องเลยเนาะเดินทางกลับเมื่อบัดนี้พองนี้เพิ่นอยู่หน้าท่าคนเดียว ส่งลุงซิดแล้วก็เดินทางเมื่อลุงไปข้าวกินน้ำพี่น้องเลยเนาะ ไปซะพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็แมงเนียวก็สิได้ขอลำลาเด้อผู้เท่านั้นก็ได้หน้าเหี่ยวหน้าหูบอยู่ข้างนอกพู <laughs> ไปพบพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะคลิปนี้สบายดี